เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะคะ
คุณหญิง คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณหญิง เรื่องนี้ปล่อยให้ฉันจัดการเองเถอะ ไอ้แก่ทำบ้าอะไรของแก ผัวแกเป็นเด็กสามขวบเหรอ กล้าทำให้รองเท้าของคุณหญิงเปื้อนได้ยังไง รีบขอโทษซะเดี๋ยวนี้เลย
ต้องขอโทษจริงๆนะสามีฉันสุขภาพไม่ค่อยดีนะขยับตัวไม่ค่อยสะดวก
ฮะ ขอโทษแค่นี้ก็จะจบเหรอ จะขอโทษอย่างเดียวไม่พอ ยังต้องชดใช้ค่าซักแห้งหนึ่งแสนเยนด้วย
หนึ่งแสนเหรอทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะ รองเท้าคู่นั้นคงราคาไม่ถึงห้าพันเยนด้วยซ้ำ
ว่าไงนะ
คิดว่าแกจะเทียบกับคุณหญิงคนนี้ได้เหรอ ให้จ่ายแค่หนึ่งแสนแกก็ควรขอบคุณมากแล้ว ไอ้คนจน
แต่ว่า รองเท้ามันไม่ได้เสียหายอะไรคุณเรียกเงินมากเกินไปแล้วนะ นี่มันกรรโชกชัดๆเลย
ไม่อยากจ่ายเงินงั้นก็ พาสามีไร้ค่าของแก ลงจากเรือ แล้วว่ายกลับไปซะ
เอ๊ะ
ใช่นะสิ ทัวร์ยังมีแขกคนอื่นอีกนะ จะให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะแกคนเดียวเหรอ จะจ่ายเงิน หรือจะไสหัวไปเลือกเอาเองสิ
ฉันจะจ่ายค่าซักแห้งให้ ข้อเรียกร้องและเหตุผลอื่นฉันไม่ยอมรับหรอกนะ ห้าพันเยนวางไว้ตรงนี้แล้ว
เออผู้โดยสารคะ ข้างหน้ามีคลื่นยักษ์กำลังจะพัดมา โปรดกลับไปที่นั่งโดยด่วนเลยค่ะ
ฮ่าน่าเบื่อจริงๆ ทำไมถึงสวยขนาดนี้ล่ะ
นี่มันทริปบ้าอะไรกัน ต้องมาร่วมกับคนอื่นแบบนี้เหรอ มันเกินไปแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงคุณยามาโมโตะเรื่องนี้ฉันจะจัดการให้เรียบร้อยเองค่ะ ใครขวางฉันเลื่อนตำแหน่งฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ ไอ้จนคอยดูเถอะ
ไม่ต้องกังวลนะ เราใกล้จะถึงแล้ว เธอกำลังทำอะไรอยู่
พวกแกกินของถูกๆแบบนี้ถ้าเกิดปัญหาฉันไม่รับผิดชอบนะ แต่ถ้าทำให้ลูกค้าคนอื่นเสียอารมณ์จะทำยังไงดีล่ะแกจะรับผิดชอบไหวไหมล่ะ
หมายความว่ายังไง
ถ้าอยากกินมากแล้วก็ เชิญตามสบาย
ไม่เป็นไรนะ ฉันยังโอเค ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้พังทริปเราหรอกนะ โชอิจิ ที่นี่ไม่เหมือนเมื่อสามสิบปีก่อนแล้ว
ก็ดีนะใส่อีกหน่อยสิ
รุ่นพี่คะพวกคุณทำอะไรกันอยู่
ไม่ต้องเสือกได้ปะ
คุณคาตาเซะคุณโมริคาวะแบบนี้มันเกินไปแล้วนะ พวกเขาเป็นลูกค้านะคะ
เป็นแค่เด็กใหม่ยังกล้าจองหองเหรอ แค่ดูแลคุณยามาโมโตะกับคุณหญิงให้ดี พอทริปนี้จบ ฉันก็จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นเงินเดือนได้ ไอ้จนคู่นั้นหาเรื่องเอง สมควรจะได้รับบทเรียน เข้าใจไหม ฟังให้ดีนะยูอิ พี่ขอเตือนไว้นะ อยากอยู่วงการนี้ต่อก็อยู่นิ่งๆซะ นี่เป็นข้าวปั้นที่เราตั้งใจเตรียมไว้ให้พวกคุณ ถือเป็นการขอโทษกับเรื่องเมื่อกี้ กรุณาลองชิมดูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นอีกนะ
แน่นอนค่ะ เราสัญญาค่ะ
เราน่าจะให้อภัยพวกเขานะ ใช่ไหมล่ะโชอิจิ
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่ากินนะ
โชอิจิ โชอิจิเป็นอะไรไปหรอเกิดอะไรขึ้น
ไอ้แก่ รสวาซาบิกับพริกเป็นยังไงบ้าง
มันเกินไปแล้วนะ สามีฉันเป็นคนป่วยนะ
ก็เพราะเป็นคนป่วยถึงได้ดูแลเป็นพิเศษไง นี่ไม่ใช่ข้าวปั้นธรรมดานะ ควรจะขอบคุณเรานะ ยังจะกล้าบ่นอีกเหรอ
แกนี่มันเลวจริงๆ รีบเอาน้ำมานะ
อยากดื่มน้ำเหรอ งั้นก็เลียเอาจากพื้นสิ
เกินไปแล้วจริงๆ
หยุดเถอะค่ะ รุ่นพี่ ช่วยเอาน้ำให้เขาทีเถอะ
เก็บความสงสารที่ไร้สาระของแกไว้ซะ ขอเตือนไว้นะ ถ้ากล้าช่วยพวกมันอีก ก็จะเจอแบบเดียวกับพวกมัน
แกไม่คู่ควรเป็นไกด์เลยฉันจะยกเลิกทริปนี้ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้แหละ
ยกเลิกเหรอ พวกแกทำให้คนใหญ่คนโตไม่พอใจแล้ว แล้วตอนนี้ยังจะอยากกลับ คิดว่าฉันจะยอมเหรอ ไอ้จนไร้เดียงสาจริงๆ ในเมื่อเลือกผิดไปแล้ว ก็ต้องรับผลที่ตามมาซะ เลือกเอาซะ จะพาสามีพิการของแกเที่ยวต่อดีๆ หรือไม่ก็ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับพวกแกบ้าง
คิดจะพังสารภาพของเราเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไว้ ฉันจะโทรแจ้งเรื่องเดี๋ยวนี้ ขึ้นมานะ
มือถือของแกฉันขอเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> จะได้ไม่ไปก่อเรื่องอะไรที่ไหนอีก
รีบคืนมานะ
ไอ้แก่บ้านี่ แกทำเสื้อฉันขาดแล้ว รู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่
แค่คืนมือถือฉันมาฉันจะชดใช้ค่าซื้อให้
ชดใช้เหรอ แกชดใช้ไหวเหรอ ถึงจะเอาเสื้อผ้าของแก กับไอ้แก่นั่นไปขายจนหมด ยังไม่พอซื้อเสื้อฉันสักตัวเลย จะชดใช้เหรอ เลิกพูดโม้ได้แล้ว คานะ จับยายนี่ไว้
อืม มันนี่
แกจะทำอะไรนะ
ว่ามาเลย เมื่อกี้ใช้มือไหนทำเสื้อฉันขาดล่ะ ข้างนี้เหรอ
หยุดนะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะรู้ไหมว่าฉันเป็นใครนะแกจะ ต้องเสียใจทีหลังแน่
เสียใจเหรอ ไอ้จนแบบแกยังกล้าขู่ฉันเหรอ <laughs> ดีเลย ฉันอยากรู้จริงๆว่าใครกันแน่ที่จะเสียใจ
อย่านะปล่อยฉันนะ ฉันเป็นแม่ของประธานบริษัทแกนะ
ริ ริสะ เมื่อกี้มันว่าอะไรนะ
ตอนนี้คุณยามาโมโตะกับภรรยากำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง แกก็มาแอบอ้างว่าเป็นคุณหญิงเหรอ ไม่อายบ้างเหรอ
ไม่ใช่นะฉันพูดจริงๆนะ
อีกอย่างนะ ฉันเคยเจอประธานยามาโมโตะมาแล้ว เขาน่ะเป็นนักธุรกิจระดับท็อป แถมยังหล่อมากด้วย <laughs> พวกแกน่ะ ดูยังไงก็เป็นไอ้คนจนๆ <laughs> จะไปรู้จักคนระดับนั้นได้ยังไง
เราไม่ได้แค่รู้จักหรอกเพราะฉันน่ะเป็น
เลิกโกหกได้แล้ว นามสกุลยามาโมโตะน่ะ คนจนๆอย่างแกไม่มีสิทธิ์ใช้หรอก ไอ้แก่เอ้ย แกกล้าทำแบบนี้เหรอ
อย่านะ อย่านะ โชอิจิ
ไอ้แก่ กล้าขัดขืนฉันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
โชอิจิ ขอร้องละอย่านะอย่าทำร้ายสามีฉันนะ
ลูกชายก็เหมือนแกไม่มีผิด เป็นไอ้คนจนชัดๆ <laughs> คนแบบนี้เหรอจะเป็น พ่อแม่ของประธานได้ยังไง
ทำแบบนี้ได้ยังไง นั่นมันของที่โชอิจิห่วงที่สุดนะ ฉันจะให้แกต้องชดใช้แน่
ชดใช้เหรอ เหรอคะ น่าตื่นเต้นดีนี่ งั้นฉันจะให้แกดูเองว่าฉันจะชดใช้ยังไง สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย งั้นฉันช่วยให้เองแล้วกันนะ
อย่าทำแบบนั้นนะเขาเป็นคนป่วยนะ
<laughs> หุบปากนะไอ้แก่ ฉันกำลังสอนไอ้พิการ ขนาดเช็ดก้นเองยังไม่เป็น ว่าจะอาบน้ำยังไง แกควรจะขอบคุณฉันนะ
หยุดนะ โชอิจิขอร้องเลยหยุดนะ
ทริปของพ่อแม่ฉันไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
เออวางใจได้เลยครับ แฟนของผมเป็นคนดูแลด้วยตัวเองอ่ะเขาจะต้องดูแลได้ดีแน่ๆเลย ท่านประธานครับ คุณอาซาฮินะรอท่านอยู่นะครับ เชิญเลยครับ ทางนี้
รีบดูไอ้แก่นี่สิ น่าขยะแขยงเหมือนแมลงเลยอะ
เธอว่าไอ้แก่นี่คิดว่าเรากำลังช่วยมันอาบน้ำจริงๆเหรอ
โชอิจิ โชอิจิโชอิจิเป็นอะไรไหมตั้งสตินะโชอิจิโชอิจิ
ยายแก่นี่กล้าผลักฉันเลยเหรอ
พอได้แล้ว พี่คาตาเซะหยุดเถอะนะ
ฮะ แกคิดจะขัดขวางฉันเหรอ งั้นฉันจะสอนกฎระเบียบให้รู้จักหน่อยนะ โยนมันลงสระไปด้วย
อย่านะ แกมันปีศาจพวกแกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่ทำไว้แน่
หา คนที่ต้องชดใช้ก็คือแกต่างหาก ทำไม ห่วงสามีที่จนๆเหม็นๆเหรอ <laughs> งั้นก็ดูให้เต็มตาเลย ว่าฉันจะเหยียบไอ้แก่นี่ให้จมดินยังไง
แกคิดจะทำอะไรนะ
นี่ ไอ้แก่ ดูสิ ช็อกโกแลตสดใหม่เลยนะ อยากกินไหม ไม่ต้องเกรงใจนะ เดี๋ยวฉันป้อนให้เอง
ท่านประธานครับ
รู้สึกไม่สบายใจเลย ต้องกลับไปดูหน่อย
อย่าทำแบบนี้นะ ช่วยที ยังโอเคไหม
เห็นไหมล่ะ นี่แหละคือจุดจบที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ
คนที่ทำให้คุณยามาโมโตะโกรธ คือพวกแกต่างหาก
หุบปากนะ ฉันน่ะดูแลคุณยามาโมโตะกับภรรยาอย่างดีสุดๆ พวกเขากำลังแช่ออนเซ็นกันอยู่ ก็เพราะว่าพวกแกทำให้รองเท้าของคุณหญิงเขาเปื้อน ทำให้ทริปของคุณหญิงพังหมด ไม่งั้นฉันคงได้ย้ายไป ทำงานที่สำนักงานใหญ่แล้วล่ะ
ช่วยที เป็นอะไรไป
คุณคาตาเซ่นี่มันเกินไปแล้วนะ
ขอร้อง ขอร้องเถอะนะ รีบเรียกรถพยาบาลช่วยสามีฉันทีนะ
หุบปากซะ พวกแกน่ะไปเล่นน้ำด้วยกันซะ จะได้ล้างกลิ่นคนจนให้หมดเลย
ช่วยที ปล่อยฉันได้อย่าทำแบบนี้
ขัดขืนคุณยามาโมโตะก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
อีนางสารเลว แกกล้ากัดฉันเหรอ
เดี๋ยวแกต้องเสียใจแน่ๆฉันสาบาน
เฮ้ เห็นทีแกยังไม่ยอมเชื่องดีนะ
ปล่อยนะใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำให้แกชดใช้ ช่วยด้วยหยุดนะ หยุดนะหยุดนะ
แกกำลังทำอะไร
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม